การเลิกราเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและส่งผลกระทบต่อจิตใจได้มาก ยิ่งถ้าหากความสัมพันธ์นั้นมีความสำคัญต่อเรามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเศร้าและเหงาได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะการที่คุณรู้สึกแบบนี้จึงเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่คุณรู้สึกอาจไม่ใช่โรคซึมเศร้าเสมอไปอาจจะเป็นแค่ความเศร้าโศกจากการสูญเสีย แต่ถ้าหากอาการของคุณรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันเช่นกินนอนไม่ได้นอนไม่หลับขาดความสนใจในสิ่งที่เคยชอบหรือมีความคิดทำร้ายตัวเองคุณควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเพื่อขอคำแนะนำ สิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้เพื่อไม่ให้เศร้าเกินไป 1. ยอมรับความรู้สึก การยอมรับว่าตัวเองรู้สึกเศร้าเป็นเรื่องสำคัญอย่าพยายามปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง 2. พูดคุยกับคนใกล้ชิด การพูดคุยกับเพื่อนสนิทครอบครัวหรือคนที่คุณไว้ใจจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นและได้รับกำลังใจ 3. ทำกิจกรรมที่ชอบ การทำกิจกรรมที่คุณสนใจเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงออกกำลังกายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายและเบี่ยงเบนความสนใจ 4. ดูแลสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นความเศร้า เช่นสถานที่ที่เคยไปกับแฟนหรือเพลงที่ทำให้คุณนึกถึงเขา 5. ให้เวลาตัวเอง การเยียวยาบาดแผลทางใจ ต้องใช้เวลาอย่ารีบร้อนที่จะให้ตัวเองหายดี สิ่งที่ไม่ควรทำ เก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ควรทำหรือไม่และสิ่งที่ไม่ควรทำมีอะไรบ้าง 1. รู้หรือไม่ว่าการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว จะทำให้คุณรู้สึกแย่ลง 2. การพยายามหลีกเลี่ยงทุกคน การอยู่คนเดียวมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว 3. ใช้สารเสพติด หรือแอลกอฮอล์เพื่อบรรเทาความรู้สึก การใช้สารเสพติด หรือแอลกอฮอล์เป็นเพียงการแก้ปัญหาชั่วคราว และอาจทำให้ปัญหาแย่ลงไปอีก ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม คุณสามารถติดต่อสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอ